และก็ขอเรียนเชิญคุณสมกมลลีลานิพนธ์นะคะ Marketing Manager Zespri KiwiFruit Thailand รวมถึงคุณอภิญญา บางพันนิพนธ์ค่ะ Sales Manager Zespri KiwiFruit Thailand นะบนเวทีนะคะ เชิญค่ะ โอเคค่ะ เก็บภาพความประทับใจนะคะ กับแคมเปญใหม่ในปีนี้ของเรานั่นเองค่ะ อีกหนึ่งการเดินทางความสดใสและก็ความน่ารักของ Zespri Kiwi และก็ซีนุนิวนะคะ จะพาทุกคนไปมีความสุขด้วยกันในปีนี้ค่ะ